สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้นะครับที่บ้านโนนวัดนะครับตำบลพลสงครามจังหวัดนครราชสีมานะครับ เราก็ จะนำ เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับมาเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ มันคืออะไรยังไงนะครับ เราก็ มาอยู่กับ ผู้นำเที่ยวนำชมนะครับสวัสดีครับพี่ครับชื่ออะไรครับ
ผมอเนกครับนะ
ชื่ออเนกเนาะ
ครับผม
พี่ทำหน้าที่อะไรอยู่ตรงนี้ครับ
ก็ดูแลคอยดูแลอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้นี่ครับ
อ๋อ คอยคัด ของอบตหรือของกรมศิลปากรหรือของอะไรครับที่ให้ช่วยดูแล
คืออบตครับ
อบตเนาะ
เพราะกรมกรมศิลป์ก็โอนให้อบตดูแล
อ๋อโออ๋อ ตรงนี้มันมีอะไรอยู่ข้างในครับ
ก็จะเป็นพวกไอ้ ของที่เขาขุด
พูดพูดพูดโคราชก็ได้พูดโคราชบันเอก
ของที่เขาขุดค้นนะครับ
ของคุดค้นเนาะ
ของขุดค้นคือเช่นพวกโครงกระดูกพวกหม้อพวก ภาชนะดินเผาพวกเครื่องประดับพวกอะไรประมาณนั้น
อ๋อ อ๋อ ครับเขาตรงนี้สร้างในนานยังครับ
ตอนนี้ก็สร้างอยู่ปีห้าห้าเขาสร้างปีห้าห้า
ปีห้าแต่ได้ข่าวว่าคุดก่อนหน้านั้นมานานแล้วใช่ไหม
เรา เขาเข้ามาสำรวจปีสามหกสามเจ็ดสามแปด แล้วเขาก็มา
อ๋อ
เอาพวกภาชนะดินเผาพวกอะไรพวกนี้ไปสำรวจดูก่อน
อืม
แล้วเขาก็เข้ามาขออนุญาตทางประเทศไทยเราอะเข้ามาขุดค้นปี
อืม
สี่ห้า
สี่ห้า
เริ่มขุดค้นปีสี่ห้าทีนี้ ก็ยาวมาจนถึงปีห้าสอง
สอง
ห้าสองก็ปิดหลุมตรงนี้
ปิดหลุม
แล้วก็แล้วก็สร้างอาคารตรงนี้ สร้างอาคารตรงนี้
แล้วขุดขุดตรงนี้
ขุดใหม่
ไม่เราเราขุดค้นเอาของขึ้นทั้งหมดแล้วแล้วก็เอาดินมากลบ
ที่
อ๋อแต่ที่ของไปอยู่ไหน
ครั้งแรกอะค่ะขุด
เอาไปเก็บไว้ที่พิมาย
อ๋อตรงนี้มีเหลือซากอะไรไหม
ตอนนี้ก็แค่เราเราทำเป็นพวกไอ ของขึ้นมา
จำลอง
จำลอง
ใช่ใช่จัดแสดง
อ๋อแต่ของจริงไปอยู่พิมาย
ใช่ครับ
กรมศิลปากรที่อะไร
ที่สิบ
ที่ซิปใช่ไหมไปอยู่ของก็เก็บรวมไว้ตรงนั้นใช่ไหมอ๋ออันนี้เป็นแหล่งที่ว่าเออตรงนี้มันมีซากของโบราณอยู่จริงใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
อ่าตอนนี้เราก็อยู่กับคุณรู้สวัสดีครับทั้งสองท่านครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อยุพาวันค่ะ
ยุพาวัน
กับน้องดำเนิน
ชื่อดำเนินค่ะ
ดำเนินครับเอ่อคนถิ่นตรงนี้เลยเนาะ
ค่ะ
เอ่อมีความผูกพันตรงนี้มานานยัง
ก็เกิดที่นี่
แต่เกิด
เกิดที่นี่
ค่ะพ่อแม่อยู่ที่นี่
ที่นี่
เกิดที่นี่ค่ะเป็นคนนนวัดเลย
ดำเนินแล้วครับ คนจังหวัดเลยเนาะเพราะนั้นก็ ก็คงจะรู้แหล่งประวัติศาสตร์ตรงนี้มานาน เนาะเคยเห็น
พอรู้ค่ะแต่ว่าในการทุกคนคือไม่ได้อยู่ตอนนั้นไปทำงานอยู่
ก็รู้ อืม ไปทำงานไม่ได้รู้ไม่รู้ว่ามันตรงนี้มันคืออะไรยังไง
ค่ะ คือพี่อเนกน่ะแกอยู่ตลอด
พี่อเนกอยู่ตลอดอืมเราล่ะก็อยู่ที่นี่ตลอดไหม
อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะข้างๆกัน
อ๋อตีกันที่บ้านอะไรตรงนี้
อยู่ดอนแฝก
อ๋อดอนแฝกอยู่ใกล้ๆกัน
อยู่ติดติดกันค่ะ ค่ะ
นะครับ
หมู่บ้านติดกัน
โอเคครับตอนนี้พี่อเนกจะพานำชมตรงไหนดึงลองเล่าให้ฟังแล้วแต่พี่นะครับผมก็ไม่ค่อยรู้
ครับ แล้วก็จะพาเข้าไปชมดูข้างในครับ
โอเคครับอาเชิญเลยครับครับ ตามมาดูนะครับ
ก่อนที่จะมีการขุดค้นศูนย์เรียนรู้ได้สร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ตรงนี้คือ
ครับ
ทางนักโบราณคดีชาวต่างชาติจากประเทศออสเตรเลียเขา
ออสเตรเลียเนาะ
เขาเขาขอดูภาพถ่ายทางอากาศ
อ๋อ
หมู่บ้านจะเป็นลักษณะเป็นวงกลมแล้วจะมีคูเมืองล้อมรอบหมู่บ้าน
ครับ
หลายชั้นมากเลยประมาณนี้สมัยก่อนเขาสำรวจดูเขาบอกว่ามีคลองน้ำล้อมรอบหมู่บ้าน
ครับ มีมีคลองส่งน้ำเนี่ย
ไม่มีคลองล้อมรอบหมู่บ้าน
เป็นเหมือนเกาะนะ
แล้วไอ้ถนนตรงเนี้ยมันจะเป็นคลองน้ำไปอีกหมู่บ้านไปบ้านนนคมบ้านห้วยใหญ่
เป็น เป็นก็ อืม
ถนนที่เรา
วันพงห้วยใหญ่
ตอนนี้ก็ถมถมที่ถมตรงเนี้ยตรงคลองเป็นถนน
มา
ครับ
เชื่อมต่อหมู่บ้าน
ครับ
และแบบสมัยก่อนมันจะเป็นคลองน้ำเชื่อมต่อไปหลายๆหมู่บ้าน
เรียกคลองอะไรนะคลองช่าง
ครับอืม
ที่นี่ตรงเนี้ยเขาสันนิษฐานว่าตรงเนี้ย คือชุมชนของคนสมัยก่อนแน่นอน
โอ้เอะ
เขาเขาก็เคยเลยเข้ามาทำการขออนุญาตจากกรมศิลป์ชาวไทยกับชาวต่างชาติก็ร่วมกันเข้ามา
อ๋อ
ขุดค้นวิจัย ก็ปีเข้ามาขุดค้นปีสี่ห้า
ปีสี่ห้า
สี่ห้าสี่หกเราขุดเป็นหลุมเล็กๆประมาณ
ครับ
สี่เมตรคูณสี่เมตรอยู่
ครับ
พอมันมันมันเจอข้อมูลเยอะเขาก็ขยายเป็นหลุมใหญ่ปี ปีสี่เจ็ดถึงปีห้าสองเนี่ยคือขุดเป็นหลุมใหญ่เลย
ครับ
คือหลุมใหญ่เราจะขุดเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ลักษณะผังหลุมที่เราขุดเป็นหลุมแบบนี้
อืม ครับ
ก็ นี่คือจำนวนศพที่เราเจอก็เราจะลงกราฟสีไว้
โอ
แต่ละยุค
้
แต่ละยุคก็เราจะไล่สีเอา ก็อยู่ประมาณเฉพาะหลุมใหญ่นี่ก็ประมาณ หกร้อยสามสิบห้าโคม
โอ้
แล้วพร้อมภาชนะดินเผา
หกร้อยสามสิบห้า
อีกหลายหมื่นชิ้น แล้วก็มีพวกเครื่องประดับอีก มันก็จะไล่ตั้งแต่หน้าดินมันก็จะเจอคนยุคเหล็ก มันก็ยุคเหล็กตอนต้นตอนปลายไล่ลงไปจนถึงสำริดหนึ่งสำริดสองไล่ไปถึงยุคหิน
อืม ครับ
ก็คือความเก่าแก่ของมันก็จะอยู่ จากหน้าดินก็เป็นพันห้าร้อยถึงสองพันปีไล่กันสามพันสี่พันไล่ลงไปเรื่อยๆคือลึกลงไปก็ยิ่งเก่า
โอ้ลึกลงไปก็จะเจอเจอซากศพอะไรที่มันทับถมกันมาโอ้แสดงสี่ห้าพันปีก็นานอุ๊นานกว่าบ้านเชียงด้วยไง
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ อันนี้จะเป็นเป็นรูปภาพที่ตอนที่
อ่าลองดู
ก็ว่าอย่างนั้นนะคะ
กำลังขุด
ใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
ต้นบ้านกับบ้านเชียงอุดร อ๋อนี่
มันก็จะเป็นยุคยุคสีมัยที่ร่วมกันสมัยบ้านเชียง
สมัยป บ้านเชียงแต่ก่อนเขาคุดเนาะคืออยู่ใต้ใต้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนาะครับโอเค
ตรงนี้มันจะอยู่ใต้ที่เรายืน
มีชาวออสเตรเลียเนาะ
อันนี้ใช่ไหมตรงที่เราอยู่
ใช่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 
ที่เราอยู่ตรงที่เรายืนอยู่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็คุดลงไป
ซ้อนกันเลยเนาะ
อ๋อมีเด็กน้อยอ๋อเด็กน้อยมาฆ่า
ก็คือเขามา
เด็กน้อยมาฆ่าวิทยามาศึกษา
พวกอาจารย์ก็พามา
อ๋อ
ก็จะมีพวก
สมัยนั้นอาจารย์ยังอยู่
นักโบราณคดีเขาอธิบายเขามีสอนนักเรียนสอนอะไร
อืม
อย่างพวกครูพวกอาจารย์เนี่ยเขาเขาก็พาเด็กเข้ามาเรียนประจำนะมาเรียนเรียนทั้งวัน
ครับ ครับ
ก็ให้เด็ก present งานทำงานส่ง
อืม
งานอยู่ทั้งวันเอาข้าวอะไรมากินกันเรียนกันมาบ่อยมาก
ครับ
โรงเรียนไอโยธินนุกูลในตัวเมืองเนี่ยมามาบ่อย
เด็กเพื่อนก็มาด้วย
มาทุกชั้นเรียนเลย
ครับ
เปลี่ยนวันเปลี่ยนวันมา
ครับ
อันนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านใน
อ่าครับตามมาเลยครับ
คือด้านในมันจะเป็น จะเป็นรูปภาพเราจะ ถ่าย
อันนี้ของของอันนี้ของจริงเนาะ
ใช่เราถ่ายภาพจากตอนตอนที่เราขุดค้นอันนี้จะอยู่ในชั้นดินที่ลึกลึกลงไปแล้วอยู่ในยุคหินใหม่
อ๋อแสดงมันมีข้างบนก็เจอในกลางก็เจอข้างล่างก็มี
ใช่ ใช่ใช่ใช่มัน้จะเราจะเก็บที่ละชั้นละชั้นดินขึ้นไป
โอ อ๋อ
ชั้นแรกเราก็เก็บของที่เราก็ขุดลงไปก็ไปเจออีกชั้นต่ออันนี้คือยุคหินก็อยู่ประมาณ สี่พัน ปีที่แล้ว
สี่พันปีที่แล้ว
เราเห็นคือตรงเนี้ยเราเห็นเครื่องเครื่องของเข้าใช้ของใช้ที่เต็มไปหมดคือเราบ่งบอกถึงฐานะ
อ๋อ
พวกภาชนะดินเผาพวกเครื่องประดับอะไรเนี่ยเราจะบ่งบอกถึงนั้น
คนมีคนร่ำคนรวยคนมีกระตังเหมือนเนาะ
ใช่ แล้วก็จะเป็นแบบแบ่งแยกและชนชั้นกันแบบชัดเจนมากเลยสถานะคนจนคนรวยชัดเจนมาก
อืม อืม
อย่างเนี้ยคนสมัยก่อนเขาใช้ต้นไม้ขุดทำโรงรู้จักวิธีการเอาต้นไม้ต้นใหญ่มากเลย
อ๋ออันนี้โลงศพนี่เนี่ย
ใช่ต้นไม้
โลงศพใช่ไหมเนี่ย
หลง
ใช่
อ๋อ
เอาเป็นต้นไม้นี่ครับอันนี้เราจะเห็นลักษณะตรงเนี้ยมันเป็น
ต้นไม้
เป็นซากใหม่
เป็นซากไม้เป็นต้นไม้ต้นใหญ่
เป็นเป็นซากต้นไม้
เอาใส่เอาใส่ไว้ในต้นไม้
มากเลยขุดทำเป็นโลงศพ
อ๋อ
เราก็เจออยู่อยู่ศพนึง
อ๋อ
ลักษณะเนี้ย
คือถ้ามีพวกนี้คือคนคนมีกระตังคนร่ำรวยมีฐานะพอสมควรเหมือนเนาะ
ใช่
เปรียบเสมือนหัวหน้านะคะ
เป็นหัวหน้าเอ่อนาหัวหน้าเผ่าอะไรเงี้ย
ใช่อย่างอย่างอย่างเนี้ย อันนี้มันจะเป็นภาชนะดินเผาใบใหญ่มากเลยลักษณะแบบนี้แล้วจะมีศพ
นาชุมชน
ลักษณะแบบนี้ เราบ่งบอกถึง อาจจะเป็นผู้นำชุมชนหรือเป็นคนสำคัญของหมู่บ้านลักษณะแบบนี้เราเจอที่ที่บ้านวัดลักษณะแบบนี้สองใบ ที่อื่นเราส่วนใหญ่จะเป็นศพเด็กมากกว่า
อ๋อ
ที่บ้านวัดเราเจอที่บ้านวัดเป็นศพผู้ใหญ่
อ่ะอ่ะ อ่ะอันนี้อันนี้เป็นกระทะนี่มันเป็นอะไร
เป็นโอ่งใบใหญ่
เป็นโอ่งเป็นโอ่งดินหรือโอ่งโอ่ง
ดินเผา
โอ่งดินเผาครับ
เหล็ก เขาแล้วแล้วอันนี้คือ
เครื่องดินเผา
คือศพผู้ใหญ่ที่เขาใส่ไว้ใน ในโอ่งใบใหญ่ที่ฝังไว้เหมือนเหมือนโกศสมัยนี้
อ๋อ เหมือนโกแต่ใส่ทั้งตัวเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เนาะไม่ได้เผานี่เนี่ยเนาะฝังโอ้แต่ว่าไปไปตายแล้วก็ยัดเข้าไป
ใช่ เหมือนจะ คล้ายๆแบบจะเป็นประเพณีบางทีก็เอาศพขึ้นมาทำแบบพิธีแล้วก็เอาฝังกลับคืนประมาณใส่ลงไปในโอ่ง
อืม อืม
คล้ายๆมัมมี่อย่างนี้หรือเปล่าคะ
ก็จะเจอแบบนี้ขุดทั่วประเทศไทยก็จะเจอแบบนี้ลักษณะแบบนี้อยู่บ้านวัดสองใบ
<laughs> วัดป่าวัดฟัน
อ๋อ
ที่อื่นส่วนใหญ่เป็นศพเด็กมากกว่า
อันนี้ศพผู้ใหญ่
ศพผู้ใหญ่
หรือเขาเขาเคยสันนิษฐานไหมว่าเกี่ยวกับเชื้อโรคเชื้อโรคฟีดงฟีดาแต่ก่อนมันตายไปมาที่อวัยวะ
ไม่มันก็จะเป็นป่วยแบบบ้านเราแบบสมัย ธรรมดาเหมือนกัน คือการฝังศพมันก็จะเป็นระเบียบมากไม่ได้ว่าฝังและเกะกะคือ
อืม ครับ
เป็นเหมือนเป็นประเพณีการฝังศพแบบ ยุคนึงก็จะหันหัววิธีทิศทางยุคนึงก็หันหัววิธีทางนึงมันไม่ได้
อ๋อ
เนี่ยอยู่ในเราเราเริ่มเริ่มเริ่มสังเกตดู
อยู่คนละชั้น
เนี่ยอยู่ในยุคเดียวกัน มันเริ่มจะมีวัฒนาการเริ่มจะทันสมัยขึ้นเริ่มเริ่มจะหันหัวคนละทาง คือยังก็อยู่ในยุคหินเหมือนกัน
อันนี้หัวติดหนึ่ง
นี่
อันนี้หัวติดหนึ่ง
นี่ห่างกันก็ หลายร้อยปีเหมือนกันเพราะว่าดินเพิ่มขึ้นปีละมิล
อ๋อ
ดินมันจะเพิ่มขึ้นปีนึงสมัยก่อน
ผม อืม
คือนักวิจัยเขาวิจัยขึ้นมาว่าปีปีนึงมี
อืม
ห่างกันสิบเซนก็เป็นร้อยปีใช่ใช่
เกิดการ เกิดการทับถมอะไรเงี้ยโดยธรรมชาติลมเริงฝนฟ้า
อันนี้ก็เป็น
โอ้น่าสนใจ
ภาพดี
อยากกลับไปอยู่ในสมัยโบราณ
ในการขุดค้น ก็มีก็มีคน แต่ว่าคนมีมีคนแปดศอกมันก็ไม่มีครับสมัย
ๆเหมือนกัน
อะไรนะ
คนแปดศอกที่เราเข้าใจผิดว่ามีคนแปดศอกมันก็มันก็เหมือนเราทุกวันปัจจุบันทุกวันคือ
คนตัว
คนสูง
คนสูงคนต่ำคนเตี้ยมีคนแค่ก็มีนี่เราก็มีคนแค่อายุเยอะไหมล่ะ
อ๋อ อ๋อมีคนตัว
รอนเรียงกันนี่ครับฝังเป็นระเบียบมากตัวเล็กๆคนตัวเล็ก
แต่ก่อนเราคิดว่าคนสมัยก่อนจะตัวสูงใหญ่อย่างเดียว
อ๋อคาด
ๆตัวเท่าประมาณเรา
นะคะ
สัตว์อ๋อมีคนสันนิษฐานว่าคนสูงใหญ่สูง
ใช่
แปดศอกจะจะเมตรละสองสามเมตร
สองเมตร
ใช่ไหม
แปดศอกกับสองเมตร แต่อันเนี้ยมันก็มีคนแค่เหมือนกันคนตัวเล็กๆแต่อายุเยอะเหมือนกันก็อยู่ประมาณเราเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเราก็มีคนสูงแปดศอกที่ไปเห็นพวกนักบาสบอล
ครับ ครับ อ๋อมีมีมี
พวกเนี้ยมีมีอยู่ก็ปัจจุบันมันก็มี
ก็มีเนาะ มีเหมือนกัน
สมัยก่อนมันก็มีเหมือนกันแต่มันก็ไม่มีเยอะ อย่างเนี้ย จะมาปุ๊บมันจะเป็นภาพที่เราเอาหม้อใบที่มีศพที่ใหญ่
อ๋อ
มาต่อ อันนี้แล้วกัน
อ่ะอันนี้เป็นเราสันนิษฐานเองใช่ไหมแต่ความจริง
มา
ชิ้น
เราเจอเรา
ต่อ
ส่วน
เจอข้างล่างแค่นี้ใช่ไหมได้ไง
ไม่มันแตกที่ที่พวกพวกตรงเนี้ยมัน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 แตกแล้วพวกเนี้ยมันยุบลงไป
เนาะ แตกแล้วเรามาต่อให้เป็นสมบูรณ์
ผมตรงนี้อยู่เราไม่ได้ว่าเห็นเป็นโครงศพเนี้ย
อ๋อ
มันเป็นดินเวลาอัดเต็มไปหมดเราก็ต้องค่อยมานั่งทำนั่งแต่งกว่าจะเห็นเป็นรูปภาพแบบนี้
อ๋อ อ๋อ เราจะเรามาต่อ
มันคือชิ้น
ใช่
แต่เรามาต่อเป็นแบบนี้
ส่วน
ใช่เราเอาตรงนี้เอาเอาหม้อพวกอะไรเนี่ยมันแตกแล้วเขาออกไปถึงเรามาแต่งเอาดินเอาอะไรออกเนี่ยมันจึงจะเห็นเป็นโครงกระดูกชัดเจน
อ๋อ อืม อืม
ปุ๊บแล้วก็เก็บไอ้พวกนี้ไว้ พอศพอะไรออกปุ๊บเราก็มาต่อ
อืม
ต่อให้ได้ลักษณะแบบนี้
ค่อยๆเห็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะ
ตะโกน
ไม่ใช่ว่าเราทำปุ๊บไปเป็น
หกหกเจอกันหกร้อยสามสิบห้าศพ
เฉพาะหลุมใหญ่แล้วหลุมเล็กๆรอบๆหมู่บ้านอย่างนี้เราขุดสำรวจดูความต่อเนื่องหลุมก็หลายหลุมนะ
เฉพาะตรงนี้
ก็เจอเนี่ยเจอเป็น
เจอ
หลุมละสิบยี่สิบสามสิบเหมือนกัน
เฉพาะไอ้ตรงนี้หกร้อยกว่า
ใช่
อุ้ยอัดกันอยู่ยังไงเนาะ
หลายชั้น
มันมันหลายหลายยุคไง
นี่ โอ้แต่หลายชั้นหลายยุค
อาจจะเป็นที่สำหรับ
อาจารย์ดูสิ
แล้วก็รอบๆหมู่บ้านก็มี
สำหรับฝังศพอย่างเดียว
เนี่ยมันจะเต็มไปหมดเลยหลายยุคไง
ซ้อนกันอยู่
เป็นสุสานอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ่างนี่เยอะอะเนาะ
เป็นสุ
คุณครู
เออเนาะเป็น
มันไม่ใช่สุสานมันเป็น เรามองดูเหมือนสุสานแต่พอ
แต่เขาบอกว่า
พอเขาบอกว่ามันเป็นชุมชน
เหมือนเหมือนเหมือนเราอยู่บ้านนี้แหละ
ชุมชนใหญ่
อืม
ที่ไม่ได้โยกย้ายมาจากไหนเลยคืออยู่ถาวรตรงนี้เลย
อยู่อยู่ตรงนี้พอใครตายก็ฝังตรงนี้
ครับ
คือมันจะมีเหมือนประมาณมีที่ของส่วนตัวของบ้านอยู่ด้านหน้าที่ด้านหลังเป็นที่ฝังศพ
มันใครบ้านมัน อ๋อเออ
ที่คนมาอยู่ที่ที่หลังมันก็ไม่รู้ว่าเขามีการอยู่อาศัยมาก่อนเขาก็มาอยู่แล้วก็มีการตายก็ฝังทับซ้อนเทินกันขึ้นมาเรื่อยๆ
อยู่กันไปเรื่อย
แสดงว่าผมเดาเล่นก็ไม่ไม่ค่อยมีการเผาศพเหมือนสมัยนี้เนาะ
มันจะไม่มีการเผาศพในสมัยก่อน
ไม่นะ
เนาะไม่เหมือนกับศพ
ก็จะมีฝังอย่างเดียว
อืม
อย่างสมัยนั้นก็มีการทำเกษตรกรรมปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์ตั้งแต่สมัยสี่พันปีอ่ะ
แสดงว่าความอุดมสมบูรณ์ยังอยู่
ครับ
ทำคือเขาจะคนสมัยก่อนก็ทำเกลือทำทำนาคือทำเกษตรกรรมเลี้ยงสัตว์เหมือนกัน
อืม ครับ
มีเลี้ยงสัตว์แล้วก็มีพวกป่าชุมชนก็มีการล่าสัตว์พวกเก้งกวางสมันพวกอะไรพวกกระต่ายพวกอะไรพวกนี้สัตว์เล็กสัตว์อะไรที่เขา
อืม เห็นเห็นบ้างไหม
เขาก็เอามากินเป็นอาหารเขาก็ล่าสัตว์คนสมัย
มีมีหลักฐานอยู่
ใช่ใช่มันเป็นพวกกระดูกพวก
อ๋อ
กระดูกสัตว์พวกอะไรอย่างพวกสมัยก่อนเขาทำข้าวทำพวกเกษตรกรรมก็เลยเจอพวกเมล็ดข้าวเยอะมาก
อ๋อนี่เมล็ดข้าว
เป็น
สีแบบดำๆลงไปอ๋อ
มันโดนไฟมาก
มี เออน่าสนใจนะ มีเป็นเจอเกลือมั้งไหมเดี๋ยวจะถามเออมันตรงนั้นเป็นเกลือใช่ไหมเกลือมันคงละลายเนาะ
มันไม่อยู่กับเกลือ
เห็นเม็ดเขา
เกือไม่
เกลือมันก็นั่นไปกับดินนะครับ
อ๋อเออเนาะ
ส่วนมากจะอะไรนะเขาจะเจอพวก เมล็ดข้าว
เม็ดข้าว
ข้าวอะไร
ลูกปัด
เม็ด
ลูกปัด
พวกลูกปัดคือ
อะไร
พวกลูกปัด
คือทำครับคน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 ชุมชนเนี่ยเขาจะเอาพวกเครื่องประดับพวกอย่างเงี้ย
อืม
มันจะไปเรียกเปลี่ยน จากอีกชุมชนหนึ่งเข้ามา
อันนี้จำลองเนาะ
อันนี้ ใช่ใช่
จำลองเนาะแต่ของจริงไปอยู่กันนู่นเนาะจำลองเหมือนเป๊ะเลยเนาะ
ใช่ครับ
อืม
อันนี้จะเป็นของ
เมื่อก่อนหนูเป็นเด็กน้อยหนูเก็บได้แต่
อืม
จริงๆของจริงก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
หนูไม่รู้ค่า สีเขียวสีแดง
มันจะทำเลียนแบบของจริงเป๊ะเลยครับ
ที่เราเคยเห็นตอนเป็นเด็ก
อ๋อ
แต่เราไม่รู้ค่าไง
ๆเราไม่เคยเก็บเนี่ยเราก็เห็น
หายหมด
เราก็
อืม
เนี่ยเป็นภาชนะดินเผาก็มีหลากหลายหลายยุคหลายสมัยมันก็จะแตกต่างกันไปครับ
มันก็ยังมีหลงเหลืออยู่นะ
อืม
แต่แต่เนี่ยมันจะ มันจะเด่นอยู่ตรงนี้อันนี้จะอยู่ในยุคยุคสำริด
เหมือนลาย
คนสมัยก่อนเขาจินตนาการเป็นลายเส้นเนี่ยเขาจินตนาการว่าเป็นรูปมิติเป็นรูปหน้าคน
รูปหน้าคน
ใช่ เราสังเกตดูดีว่ามันเป็นหน้าคนหรือเปล่า
อ๋อมีตา มีปากอะเนาะอ่ะสมมติมีตาเนี่ยหนึ่งตาสองตานี่ปากตรงนี้มา
ลายเหมือนบ้านเชียงไหมคะ
นี่จมูก
ลักษณะมันจะลายคนละลายคล้ายๆกันแต่มันจะเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์โดยเฉพาะเลยของหมู่บ้าน
นี่ อืม
บ้านเชียงเป็นลายก้นหอย อันนี้จะเป็นลาย
เชียงเป็นก้นหอย
ลายรูปหน้าคนลายเส้น
อืม
ลายแบบวงเวียนคล้ายๆลายก้นหอยแบบบ้านเชียงกันอยู่คือมันร่วมสมัยเดียวกัน
อืม
อยู่ในยุคไล่ๆกัน แต่มันเป็น ชุมชนใหญ่ กว่าบ้านเชียงแน่นอนเพราะว่าตรงนี้
ตั้งเชียงมุกเข้าไปดูมันก็เป็นที่เล็กๆอยู่
บ้านเชียงมันเป็นสถานที่ที่ขุดค้นบริเวณวัด
อืม
ก็สิบเมตรประมาณสิบเมตรคูณสิบเมตร
อืม
แต่ได้ไปทำพิพิธภัณฑ์อีกจุดหนึ่ง
อื
พิพิธภัณฑ์ใหญ่เขาจะติดติดแอร์ปรับอุณหภูมิอุโมงค์ไว้
ม ครับ
คือเขาได้งบส่วนพระองค์
อ๋อไปช่วงซับพลัง
ในหลวงท่านเสด็จไปปีหนึ่ง กับพระพี่นางเธอได้งบของพระพี่นางเธอ
ครับ
ว่าได้สร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ใหญ่กว่าจะได้เป็นบ้านเชียงใช้เวลาตั้ง สี่สิบปี อันนี้ของเรา ก็ไม่มีงบประมาณหางบไม่ได้
เขาก็หน่วยงานไหนมาช่วย
ก็
ระดมทุน
ตรงนี้
ใช้
กรมศิลป์ก็ทำให้นะ
ระดมทุน
ก็ระดมทุนคือชาวบ้านเข้มแข็ง
อ๋อ
ทำทำผ้าป่า
ผ้าป่าใช่
หาเงินมาสร้างสร้างอาคารแบบนี้
นี่ เอากรม
ใช่
หาเงิน
ศิลป์กรมศิลป์เขาไม่มาช่วยเลย
ไม่ไม่ไม่กรมศิลป์ก็ไม่มีงบก็มีแค่
มาทีหลัง
วิจัยกับเก็บรักษา
เข้ามาแค่เข้ามาแค่มามา
เริ่มต้นด้วยการระดมทุนจากชาวบ้าน
มาศึกษา
อ๋อ
แต่ตัวอาคารพวกอะไรเนี่ยคือชาวบ้านเริ่มต้น
เอาเงินตัวเนี้ยชาวบ้านทำผ้าป่าได้เงินตัวนี้ไปจ้างก็เขียนแบบอาคารตัวเนี้ย แล้วก็เลยพอดีเขาได้งบของไอ้การท่องเที่ยวมาให้ไปสร้างอาคาร
อืม ให้เลย
ให้งบมาประมาณหกล้าน
หกล้าน
อืม
ก็มาสร้างอาคาร
โอเคคือว่า
คืองบท่องเที่ยว
ชุมชนเล็กๆแต่ชุมชนเข้มแข็ง
อืม
คือต้อง ประชาคมกว่าจะได้มาเป็นศูนย์เรียนรู้ได้เป็นพิพิธภัณฑ์แหล่งเรียนรู้ตรงนี้ใช้เวลาหลายปี
หลายปี
เกือบจะไม่ได้สร้าง
ถกเถียงกันทะเลาะกันพูดคุยกว่าจะตกลง
เพราะ
ที่นี่ก็คือเจ้าเจ้าของที่บริจาค
เพราะว่า เพราะว่า เขา
เออของแท้
เนี่ยบ้านหลัง
คุณยายบอย
เขา เขาก็จะ
บ้านยายบอย
ที่เดินมา
เอาของไปไว้ที่พี่มายอยู่แล้วเนี่ย
กันเนี่ย นี่ก็นี่กำลังสร้างหลังตอนแรกอยู่ตรงนี้
เขาก็ไม่อยากให้ทำ
ที่ตรงนี้เนี่ยเป็นหลัง
บริจาคให้
อ๋อเลยเลย
เราย้ายไปตรงนี้ไปมาใช่
เลยย้ายไป แกก็ยังอยู่ไหมแกชื่อยายอะไร
อยู่ค่ะ
ยายบอยอยู่
ยายบอย
ยายวออยู่
แต่ก็เขาแค่บริจาคที่ตรงนี้ให้หนึ่งงานด้านหน้าที่เราตรงที่เรา
อันนั้นของยายตัว
เดิน
เดิน
เรียงนั่นก็บริจาค
เขาก็บริจาคสองงานตรงนี้
อืม
ใช่
แล้วก็ที่ติดกันนั้นซื้อสามหมื่นเนาะในราคาที่แบบว่า
สามหมื่นติดกันตรงนี้ที่เราทำห้องน้ำครับ
ช่วยเหลือกัน
คือหลุมมันก็กว้างมาจากนี้ที่ขุดมาสุดบ้านหลังที่เราสร้าง
อืม
ด้านหลังก็ยัดลงลงไปนู่นลงไปนู่น
ครับ
ที่มันก็กว้างอันนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่เราขุดตอน จะเป็นยุคสำริดยุคเหล็ก
อันเดี๋ยวอันนี้ของจริงใช่ไหมเนี่ย
ของจริงครับของจริง
สีสันสดใสเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ครับ
สมบูรณ์แบบก็มีนะคะ
เออ
สีก็จะเคลือบสีแบบนี้เองเลยครับ
แสดงว่าเป็น
อันนี้จะลักษณะอยู่ในยุค ยุคสำริดจะเป็นลักษณะหม้อปากแต่
อ๋อดูดูดูหมอปากใหญ่
เป็นหม้อปากเรียกหม้อปากแต่ยุคสำริดก็จะอยู่ประมาณ
ปากแตร
สองพันห้าร้อย ปีถึง สามพัน ปีถึง สี่พัน ปีมันมันก็จะอยู่อะไร
มีเห็นสำริดเห็นเล็กอะไรกันไหม
มันจะมีมีครับยุคสำริดมันก็จะเป็นพวกเครื่องมือพวกพวกอาวุธพวกเครื่องมือเครื่องใช้มันจะเป็นสำริดไงทำจาก
อ๋ออันนี้อันนี้เนาะอันนี้เนาะ
อันนี้อันนี้เป็นกำไล
กำไร
กำไร
กำไลนี่ก็จะเป็นกำไลนี่ทำจากหินอ่อนนี่กำไลหอยสังหอยมือเสือเนี่ยลักษณะนี้ เขาจะเอาหอยสังเนี่ยมาตัดทำกำไลอันเล็กๆอันนี้มาจากหินอ่อน
แสดงว่าเป็นคนมีตังค์ใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่ว่าใส่
อืม
หนักมากอันนึงเป็นโลอ่ะเพราะว่าใส่ตอนตอนเป็นไม่ได้มันต้องตายตอนตาย
อันนี้ตอนเห็น
ใช่
ตอนเห็นจริงๆใช่ไหมใน
อยู่ในโต๊ะอยู่
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เอาดินเอาอะไร
โอ้กำไรหินอ่อนเนี่ย
ใช่
ตื่นเต้นเนาะตอน
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นกำไรจากหอยหอยสังหอยมือเสือนี่เขาเขาเอาไปเอาพวกข้าวอะไรไปแลกเปลี่ยนจากชุมชนเข้ามา
อืม
ที่อยู่ติดชายทะเลเขาแลกเปลี่ยนกันมาก่อนปุ๊บไอ้พวกนี้ไปเจอก็แลกต่อต่อต่อเข้ามาเรื่อยๆหมู่บ้านใกล้ๆกันจะแลกต่อกันมาเรื่อย
ผมทึ่งเลยไม่เคยเห็นสักทีเพิ่งเคยเห็น
อันนี้ก็แสดงว่ารวยมาก
เนาะบ่งบอกถึงความ
หรือว่า
มีฐานะหรือว่าเป็นหัวหน้าเผ่า
เขาเอาอะไรเข่ามาแลกเนาะเอาไปหามาของแพงๆกับมาแลกกำไรอาจจะเป็นความเชื่อความสวยงามสมัยก่อน
ใช่ ใช่เขาจะแลก พวกนั้นเขา เขาจะไม่มีเงินไม่มีอะไรเขาจะเอาของแลกเปลี่ยนมา
อืม สนใจมากเลย
เนี่ย ไปอยู่ในยุค
ยุคสำริดยุคหิน
ยุคหินมันผ่านอันนี้ยุคสำริดอันยุคเหล็กยุคเหล็กก็จะ
ยุค
อ๋อ
ประมาณนี้ ยุคเหล็กหน้าหน้าดินเนี่ยเราขุดไปก็เจอแล้ว ขุดไปหน้าหน้าดินก็เจอมันจะ
เจอ
อ๋อยุคเล็กนี่จะอยู่ข้างบนใช่ไหม
แต่มันไม่
อันนี้พวกอะไรกันเนี่ยมอง
มันจะเป็นพวกมีทั้งศพพวกภาชนะดินเผาแต่มันแตกมันเละมากเลย
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย หน้าดินที่เรายืนอยู่หน้าดินเนี่ยขุดลงไปแป๊บเดียวเราเจอประมาณสิบเซน
ครับ
หรือ เนี่ย
แป๊บเดียวก็เจอใช่ไหม
ใช่ใช่ แป๊บเดียวเลยขนาดฝนตกน้ำไหลเซาะดินยังมองเห็น
ก็แป๊บเดียวก็เจอ
จะถามนี่พอแรกๆเนี่ยทำไมอาถามพอพอรู้แรกๆทำไมเขาถึงจะ ฝรั่งอยากมาถ่ายหรือว่าคนไปสะดุดเห็นอะไรโผล่ขึ้นมา
ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่เขา
หรือยังไงตอนแรก
เขามาเอ็กซเรย์
เขาดูเขามาเองเขาดูภาพเขาดูดาวเทียม
เขาดูกับเขาเนี่ยเขาเป็นนักโบราณคดีอยู่แล้วเขาก็ดูเนี่ยภาพถ่าย
อาจจะดูภาพถ่ายดาวเทียมทั่วโลกเนาะอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
เขาเขาคือเขาเป็นนัก
อาจจะเป็นไปได้
ใช่ค่ะ
โบราณคดีเขาสำรวจทั่วประเทศไง
อืม
ทั่วหลายๆประเทศไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย
ก่อนเข้ามาจอที่ว่าเขามาเอ็กซเรย์ดินอะไรนี่ใช่ไหม
อันนั้นคือเขาดูความหนาแน่นเฉยๆเอ็กซเรย์ก็ไม่ได้มองเห็นภาพอะไรเขาเอ็กซเรย์ดูเฉยๆ
อืม
แต่ทีเขาก็ขุดสุ่มดูเหมือนกัน
ที่เข้ามาเลยคือเข้ามาจาก
ที่ขุดเขาไม่ได้รู้รู้ว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนเหมือนกันเขา
อืม
มาดูดาวเทียม
ก็สุ่ม เขาสุ่มดูเหมือนกันว่า
อ๋อตอนนั้นมันจะผ่านไหม
ไอ้นั่น จุดที่สูงที่สุด
ตอนนั้นตอนนั้นเขาก็มาบ้านปราสาทเขาก็มีงานที่ปราสาทบ้านปราสาทด้วยใช่ไหมคะ
อืม แล้วก็ในภาษาไทย
บ้านทานปราสาท
อ๋อธรรมศาสตร์
ใช่ค่ะ
เออเขาก็พี่ลุงไก่บ้านธรรมศาสตร์กับบ้านนี่มันเชื่อมความสัมพันธ์อะไรกันไหมเขาก็ไม่เคยกล่าวถึงไหม
เนี่ย
เชื่อมค่ะ
มันจะเป็น ลักษณะเป็นพวกก็เหมือนเหมือนกันมันจะเป็น คนสมัยใช่แต่
ของโบราณ
ใช่
มันจะ
ของเราเก่ากว่า
อยู่ในยุคยุคที่มันเห็นยุคเดียว
แต่พอ เราขุดทีหลังแต่ปรากฏว่าที่นี่เก่าแก่กว่า
คือมันมันจะมี ไม่มันจะเหมือนเหมือนกับมีการ ย้ายอพยพไปอยู่อีกจุดหนึ่งจุดหนึ่งคือมันจะเริ่มไปแบบเป็นชุมชนเล็กมันก็
อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ย้ายออกไป
ครับ
เพราะตรงนี้บ้านวัดมันชุมชนใหญ่
ครับ
ประชากรมันเยอะ
กระจัดกระจาย
มันต้องมีประชากรเยอะเราสังเกตจากคูเมืองใช้ทำคูเมืองทำคลองน้ำรอบๆหมู่บ้านมันต้องใช้ประชากรเยอะใช้คนเยอะ
อันนั้น
ครับ
เนี่ยอย่างนี้เป็นหลุมเล็กๆที่เราขุดรอบๆหมู่บ้าน
ใช้แรงงานเยอะ
ก็สี่เมตรคูณสี่เมตร
อ๋อนี่ครับขอบขอบบ้าน
เสียดายอาจารย์ไม่มาตอน
เนี่ยขุดไปแบบจนแบบเจอน้ำออกเลย
คุณเนาะ ฝรั่ง
<laughs> ทำงานกันลำบากลงไปลึกไม่ได้หลายคนไม่ได้นะอยู่สองคนสามคนอยู่ประมาณนั้น
พี่เนกแกก็คุดอยู่ว่าเขาก็
โอ้โหเจอโอ้โห
อืม
ถ้าถามพี่
อืม
ถ้ายังคุดอยู่ปัจจุบันเนี่ยบ้านอาจจะสุ่มบ้านที่ยังไม่ได้เจอเนาะคิดว่ามีไหม
คือสำรวจดูแล้วทุกตารางนิ้วของหมู่บ้าน